สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการเฉลยโจทย์ปัญหา 6.1 นะครับในหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวนนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้เฉลยตั้งแต่ข้อ 1 ถึง 13 ครบหมดแล้วนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้เราก็เลยมาต่อที่ข้อ 14 กันนะครับ <coughs> โจทย์ในข้อ 14 เนี่ยก็คือให้ a และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับที่หรม an เป็น 1 จงพิสูจน์ว่าสำหรับทุกๆจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็ม b นะครับ A เซตเนี้ยนะครับเป็นระบบส่วนตกค้างบริบูรณ์ modulo n นะครับ คืออันนี้มันจริงๆก็เป็น standard ก็ well known result อีกนะ ก็คือ <coughs> ดูในหนังสือของสอวนก็ได้นะครับ ก็คือดูหน้า 134 135 มันจะมีทฤษฎีบทที่ คล้ายๆแบบนี้แล้วก็เอามาใช้แป๊บเดียวก็ออกตรงนี้เลยนะนั้นผมก็คงไม่ได้เขียนรายละเอียดลงไปตรงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอทบทวนให้ฟังเล็กน้อยนะ ก็คือถ้าเราเริ่มจากเดี๋ยวนะขอเขียนนิดนึงแล้วกันเนาะเผื่อให้คนพอมีไอเดียนะ คือไอ้0 1 2 จนถึง n ลบ1เนี่ยนะครับ อันนี้มันเป็นcomplete residue system modulo n อยู่แล้วนะครับ เป็น standard ที่ผมก็พูดในคลิปอื่นๆอีกเยอะแยะนะว่า อันนี้มันเป็น standard อยู่แล้วนะว่าเป็นเขาเรียกว่า least non negative complete residue system modulo n นะอันนี้คือใช่ละ แล้วคราวนี้เวลาหรม an เป็น1เนี่ยนะครับ แล้วเราเอา a มาคูณตลอดทุกตัวคูณทุกตัวนี้เนี่ยมันก็จะยังเป็น complete residue system modulo n นะก็คือเป็นอย่างเงี้ยนะ ก็คือ a เนาะแล้วก็ 2a ไปเรื่อยจนถึง n ลบ1คูณ a เนี่ยนะครับ มันก็ยังเป็นนะครับ แล้วก็เวลาอะไรเป็นเนี่ยเราเอาจำนวนเต็มอะไรก็ตามเนี่ยมาบวกทุกตัวก็ยังเป็นอยู่นะครับ ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย b b บวก a b บวก 2a ไปเรื่อยจนถึง b บวก n ลบ 1a เนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นซึ่งจริงๆก็เนี่ยนี่คือพิสูจน์เลยนะเนี่ยเสร็จละนะ เซตเดียวกันนะครับ เดี๋ยวนะ ย่อให้ดูก่อนเนี่ย เซตนี้กับเซตที่ผมเขียนเนี่ยเซตเดียวกันเลยนะ นั้นก็จบการพิสูจน์ข้อ 14 แค่นี้นะครับ จริงๆตรงนี้เขียนเลอะเทอะเนาะแต่มันก็เป็น solution เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ไปดูข้อ 15 กันต่อเลยนะ ให้ n มีจำนวนเต็มบวกนะครับ แล้วก็จงพิสูจน์ว่าเซตต่อไปนี้เนี่ยเป็นระบบส่วนตกค้างบริบูรณ์ modulo n หรือว่าที่ผมเขียนย่อๆในคลิปอื่นๆเนี่ยนะครับ ว่าตรงนี้ผมจะเขียนเป็น CRS mod n นะ ย่อมาจาก complete residue system modulo n นะ จะได้ไม่ต้องเขียนยาวเนาะ ข้อ 2 ข้อนี้ก็เหมือนกันอีกนะเนี่ยตามที่ผมโน้ตไว้ตรงนี้ว่ามันก็เป็น standard well known result เหมือนกันนะ แต่ว่าเขาอาจจะเอามาให้พวกเราพิสูจน์อีกรอบนะให้นักเรียนลองพิสูจน์ดูนะแต่ว่ามันเป็น standard well known result หรือว่าเป็นอันนี้มันเป็นใช้กันเป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็มีชื่อเรียกด้วยนะว่ามันเป็น least absolute complete residue system modulo n นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้พูดถึงไปแล้วเนาะ least absolute มันมี least positive least non negative แล้วก็ least absolute นะสามอันที่ เรา มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า well known นะรู้จักกันอยู่แล้วนะไม่ได้ต้องพิสูจน์เลยอ้างได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากพิสูจน์ก็ ก่อนอื่นก็สังเกตก่อนว่าทั้งสองอ๋อแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ต้องไม่มีนะครับ ไม่งั้นไม่ใช่ complete residue system modulo n นะครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้มันจะ congruent กัน modulo n นะ ดังนั้นผมก็เลยโน้ตไว้ตรงนี้ก่อนนะว่าลบ n ส่วน2มันไม่ควรจะอยู่ในข้อ 15.2 นะ ไม่งั้นโจทย์ผิดนะครับ อันนี้ก็เป็นปกตินะว่าหนังสือเล่มหนาๆบางทีก็มีโจทย์ผิดบ้างอะไรเงี้ยนะพิมพ์ผิดบ้างไม่ต้องตกใจนะครับก็คือต้องเอาลบ n ส่วน2ออกนะครับ โอเค ดังนั้นก็คือ ที่เอาออกเพราะว่าถ้ายังอยู่เนี่ยจะได้ว่า 2 ตัวนี้ congruent กัน mod n ตามที่ผมเขียนไว้ตรงนี้นะ นี่เห็นได้ง่ายเนาะย้ายมาลบลบก็คือออกมาเป็น n ก็หารด้วย n ลงตัวอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นต้องเอาลบ n ส่วน2ออกก่อนนะ คราวนี้ <coughs> ข้อ 15.1 กับ 15.2 เนี่ยเป็น complete residue system ได้อย่างไรนะ ก่อนอื่นมันมี n ตัวนี่ใช่ไหม แล้วก็ที่จริงเราสังเกตได้โดยง่ายนะว่าอย่างข้อ 15.1 เนี่ยนะครับ อันนี้ dn เป็นจำนวนเต็มคี่นะ ก็คือ อันนี้มันคือตัว standard ที่ผมเพิ่งพูดไปในข้อที่แล้วนะว่ามันเป็น least non negative CRS mod n นะ แล้วถ้าผมเอาลบ n เนี่ยลบของตัวเนี้ย n ลบ1 2เนี่ยไปบวกทุกตัวเนี่ยหรือว่าเอาทุกตัวลบด้วยตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งโดยทฤษฎีบทก็คือเวลาอะไรเป็นCRS mod n เนี่ยเอาจำนวนเต็มอะไรก็ตามนะไปบวกทุกตัวเนี่ยก็ยังเป็น CRS mod n ซึ่งสำหรับข้อ 15.1 มันก็แค่เอาไอ้ตัว standard ตัวนี้นะครับ มาลบด้วยตัวเนี้ยหรือพูดอีกแบบก็คือเอาจำนวนเต็มตัวเนี้ยนะครับ ไปบวกให้ทุกตัวมันก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ ลองคิดเลขดูแล้วกันนะ ก็เลยได้ว่า 15.1 ก็ มันก็แค่ มันก็เป็น CRS mod n ตัวหนึ่งเนี่ย เพราะมันก็แค่เอาจำนวนเต็มตัวนี้ไปบวกให้ทุกตัวนะครับ ทำนองเดียวกันในข้อ 15.2 เหมือนกันนะ ตอน n เป็นจำนวนเต็มคู่เนี่ย n ส่วน2ก็เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมผมก็เอา a standard เนี่ย set เนี่ย least positive complete residue system เนี่ยนะครับ มาตั้งต้นแล้วก็เอาลบ n ส่วน2ไปบวกให้ทุกตัวเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นตัวนี้เลยนะครับก็เลยจบการพิสูจน์แค่นี้เองนะ ก็หมดละนะครับ ก็จบการเฉลยโจทย์ปัญหา 6.1 แค่นี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปผมก็จะเฉลยพวกโจทย์ปัญหา 6.2 6.3 ถัดไปเนาะก็สำหรับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับในเฟซ ทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับYouTube ก็กดตรง Subscribe แล้วก็มีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเงี้ยก็จะได้ติดตามได้ครบทุกวิดีโอการเฉลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบดูรูปเนี่ยครับดูคำบรรยายสั้นๆ ก็ฝากติดตามใน Facebook Page นะครับ Math and Education ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ